สวัสดีครับ Intensity Studio and Car Lighting วันนี้มาส่งงานที่อำเภอปัวจังหวัดน่านครับผมกับ TOYOTA HILUX REVO ตัวนี้ก็เป็น 2.4 ตัวเตี้ยนะครับ ก็ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กดล็อก 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 เครื่องก็สตาร์ทนะครับ ทีนี้เนื่องด้วยเราใช้สัญญาณล็อกในการสั่งนะครับ ก็จะไม่มีใครเข้ารถเราได้นะครับ ถ้าจะใช้งานแล้วก็กดปลดล็อก เข้ารถมานะครับ เสียบกุญแจไปที่ on นะครับ นี่ก็สามารถเดินทางได้ปกตินะครับ ถึงเวลาใช้รถเสร็จดับเครื่องด้วยกุญแจปกตินะครับ กุญแจเดิม สตาร์ทได้เหมือนเดิม นะครับ อันนี้สำหรับเกียร์ธรรมดานะครับ ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบจอดรถคาเกียร์นะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่าไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบจอดรถคาเกียร์นะครับ เมื่อสั่งสตาร์ทเสร็จ นะครับ เครื่องสตาร์ทถ้าเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับ 3 วินาทีแอร์ติดใช้งานได้เปิดรอได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งก็เข้ามานะครับ อันนี้แอร์ก็ติดให้แล้วนะครับ เย็นสบายนะครับ สมมติยังไม่ได้เสียบกุญแจนะครับ อันนี้เข้ามาถ้าเราปลดเบรกมือลง เครื่องดับทันทีนะครับ ก็ไม่สามารถเอารถออกไปได้นะครับ ยังไงก็ต้องใช้กุญแจ สั่งอยู่ดี เสียบอยู่ดีนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ข้อดีมีข้อเสียมีนะครับ ถ้าอยากได้ยังไงก็ทักทายมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ หรือโทร 0861161126 เบอร์เดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ สมาชิก น่านนันทบุรีนะครับ RCT Revo Club Thailand นะครับ เป็นอย่างสูง โอเค ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีก็จะเป็นตัวนี้ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับ พร้อมกับไฟหรี่นะครับ นี่ถ้าเปิดไฟหรี่ตอนกลางคืนก็ใช้ได้นะครับ เปลี่ยนหลอดเป็น สีขาว เดี๋ยวให้ดูดีกว่า นี่นะครับ เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่ เป็นไฟตกแต่งแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ300กว่าบาทนะครับ เอาละก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้ใจและใช้บริการนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ